สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาหาอยู่หากินนี่ครับพี่น้อง มาหว่านปลาข่อนครับผมนี่ ทีมงานเอาผม มาหว่านปลาข่อน เป็นอ่างน้ำครับผม ปลาข่อนหลายครับ เหี่ยวว่านเอา หว่านปลาข่อนครับผม
หาปลานี่ประมาณนะครับ
พ่น พ่อใหญ่ใส่ถุงปุ๋ยไปแล้วพุ่น แล้วพอแล้วเด้ น้ำเพียงถุงมองนี่เนาะ เขาปล่อยน้ำลง อยู่อ่างเก็บน้ำเขาปล่อยน้ำลงหมู่นี่ครับผม น้ำมันลดลง เกาหลีกับว่านนี่กันพุ่น ปลาหลายครับ ไถบ้าง ว่านปลาข่อนครับ ว่านปลาข่อน ฮึบ เรียบร้อย เดี๋ยวๆ นุ่ม นุ่มเก็บเอา จับนุ่ม จับ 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 ตัวใหญ่ตัว บ่หลุด ปลาข่อนไง
เห็นอยู่
เรียบร้อย ปลายังเนี่ย ไปไม่ ปลาคงงอก โมเมนต์ปลาไหน
ปลาไหนตัวนี้
เห็นบ่
ปุ่น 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 พุ่งว่าปุ่นติดอยู่ในด่างมัน ไม่แหปุ่น
เกาหลีกับว่านพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ น้ำข่อนครับพี่น้อง หลายคักปลาเต็มเลย เดี๋ยวจะเอาไปปิ้งมันครับผม พุ่น เกาหลีกับว่าน บ่เกาหลีพุ่น เกาหลีกับว่านคือกัน มื้อนี้เขาปล่อยน้ำลงครับผม น้ำลงนี่ น้ำหม่องนี้ลง ปลามันข่อนอยู่นี่เลย เอาแหมาหว่านเอา 있어? 없어? อีเด้ตัวหนึ่งแม่พ่อใหญ่นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่ 여기, 여기. 붕어요, 이거. ฮะ จักเกอ ตัวน้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยบ่เอาอีก ไปเบิ่งเพิ่นดูครับผม มันน้ำปลาหยัง ปลาในตัวนี้
세 마리. 작은 거 세 마리.
เอ็กตัวพ่อใหญ่
작은 거 세 마리.
สามตัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย นี่ปลาในครับผม ปลาใน 먹어요? 먹어?
네.
โอ้ เพิ่นกินอยู่ครับผม
구워, 푹 구워가지고.
맛있어?
네, 맛있어.
อ๋อ เราสิไปต้มมัน
이마에 작아. 작아. 이거.
พูดทีมงานเขากำลังหว่านครับผม
이거는 붕어야, 붕어, 저거.
ปลาพุงงอ ได้หลายเติบพี่น้อง เฮ้ย ปลาขอน มันก็ขอนคักโพดเนาะ มันก็เรียบร้อยบ่เท่าไหร่สิ ว่านปลาขอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เปิดน้ำลงในมื้อนี้ น้ำลดเบิดเลย ปาดเลย ควบ จับมึงนุ่ม
ไปเลยไปเลย
ห้าวเลย ต้องห้าวเลย
นี่ล่ะเอาเดี๋ยวปลาพุ่งว่านี่ล่ะบนน่ะ เฮ้ย
ปลาหน่อยตัวเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่
ตัวน้อย
นี่ล่ะ
นู้นมากันนี่แล้วไงง่าย
ตัวน้อยอ่ะ
นี่แซ่บดี เฮ้ยคุณเอาข้าตีนมันนะ
พูดมันอยู่อันอยู่ฟังเห็นไหมงานไหม
เอาข้าตีน
เนี่ยอยู่ไหนไหมนุ่มข้างหลังไหม
งานนี่
ว่านปลาขอนพี่น้องเอ้ย ซ้ำว่านอันนี้ตัวนี้ ซ้ำจับเอาจับเอาก็ได้เนาะ เนี่ยอยู่นี่ไหลคือกูนี่ ปลาขอนพี่น้องเอ้ย ได้ปะ ไปยัง
หลุดข้อมืออยู่
เหยียบเอาเลยถูกมั้ง เห็นปะเห็นปะ ตัวเงี้ยเลยเดี๋ยวมันออกแหมันออกแห จับจับจับ เฮ้ย แหแหตุ่มเลยแหตุ่ม แหตุ่มเลยแหตุ่ม
ตุ้ม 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 ตุ้ม
ตุ่มเอาตุ่มเอา แม่ดูขึ้นน้ำดูคุณน่ะ ตุ่ม บ่ได้วัดพี่น้องเอ้ย ตุ่มแหเอา เรียบร้อย น้ำมันตื้นครับโคตรบ่บัดนี้ เลียดขึ้นโคกเลย
ตัวนี้หลังหันนี่ โอ้ยจะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ที่หนึ่งท่าน
อย่างว่าอาทิตย์อย่างนี้
เอาเปิดถุงเสร็จเลยนะ
มันใหญ่มันเอาแหบ่ได้ว่านเอาอันนั้นใส่เลยเนาะ
อย่างจะตีนเหยียบเอาเลย
โอ้ย เอาตีนเหยียบเอา
มันหาตั้งแต่ตีนแล้ว
บ่ไปไปไป ใส่ปลาใส่
โอ้โหมีวะมีวะ ดินวะอย่างเงี้ยวะ
มันน้อยนะมันน้อย เดี๋ยวน้ำมันหน่อยน้ำมันหน่อย
ใส่ตัวปลา
มันบ่ดิ้น น้ำมันน้อยนี่ พอพอพอ
ปัดโต
ถุงไว้เนี่ยถุงไว้เนี่ย
ถึงว่าถึง
พูดแล้วคุณไรกูสิ
ตัวบอกไง
เหยียบไป
คุณน่ะเสหันมาเนี่ย
เดี๋ยวผมชิบมันดิ้นมันดิ้น
ใส่อีกตัวหนึ่ง
น้ำมันขวดแล้วมันบ่ไปแล้ว ตัวใหญ่วะ โอ้เดี๋ยวโอ้ ดูจะเริ่มซะเนาะ
อืม
ผมมาอีกเพียงน่ะนี่ว่ะ ก็ผิดแล้วผม จับตุ่มเลยจับตุ่มเลย จับตุ่มหมดเลย ตุ่มเอาตุ่มเอาบ่ต้องว่านบ่ต้องว่าน ไม่เอ้ยไปลูกเอาไป
ตัวนี้คือดินวะ
เอาเขามาแหงคือเขา เดี๋ยวเราว่านเอาว่านเอา เอาตัวนี้มันคือดินแห้งแท้
เดี๋ยว
ตัวนี้มันน้ำมันลึก
ปืนมากปืนมาก
คุ้มบ่คุ้มเอา จับเอาจับเอาจับเอา
จับไว้
เออเฮ้ย เรียบร้อย จับมัน
โอ้ยบักงี้เลยวะ
โอ้กูว่า
พุ่นพุ่นตัวนึงพาอยู่
น้ำมันตื้น
มัน
มันบ่ค่อยแล่นน้ำมันตื้น น้ำตื้นบ่ค่อยแล่นมาเด้
เขาบ่ได้ลงกดมัน
หมอน้ำกำลังใส เอ้ยว่านปลาขอน มาขอนคักโพด ตัวใหญ่บ่ งุ้มหมดเลยงุ้มหมดเลยเออ
อ๋อ ไงครับไงเนี่ย
ผลงานพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่แต่ตัวใหญ่เลยพวกผม พุ่นให้ไต
ทุบปุ๋ยมาสารุเนาะ ทุบปุ๋ยมา
อ่างเก็บน้ำครับพี่น้องนี่
มันแจกก้นเหรอ
แน่นเบิดเลยนี่ ปลาขอนพี่น้องเอ้ยมาเอาเด้อ อ่างเก็บน้ำเขา โอ้ยพุ่นน่ะ มาเอาเด้อพี่น้องมาเอาเด้อ
ช่วงนี้เก็บเสื้อแพ้มันบ่เนี่ย
ขอขอบคุณหลายนะครับเด้อผู้ใดติดตามมึงคลิปดีแล้ว ขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อขอให้โชคให้หมานให้อยู่ดีมีแห้งสู่ทุกคนนะครับเด้อ ผู้ใดติดตามคลิปนี้แล้วก็ขอให้ โชคให้หมานให้อยู่ดีมีแห้งสู่ทุกคน คบเก็บจะเสได้ก้มไข่จะสิมีนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ไว้สำหรับก่อนครับผม สวัสดีครับผม